โอ้คนพากนี่น่าตบไป
หนึ่งหนึ่งซีบีกับเซ็กซี่นี่ เซ็กซี่ดาวเฮียนะ
<laughs> เอ้ยจะเอาลง <laughs> อย่าบอกเลย เราแพ้ขึ้นมานี่อายเลยนะเนี่ย เอ้ยใครมี replay ใครมี replay ดูฝั่งแม่งอะโปเปล่า ตอนนี้กูหนาว จะเอาชื่อคลิปว่าอะไรดี รอรอรอ โอ้ย อ๋อ
อย่างเงี้ยแม่งโปรแม่งถ้าไม่โปรไม่เอามาหรอ แม่งพูดมากขึ้นหมาย ทำได้ เดี๋ยวเดี๋ยวตัวเรากดแบนมาเราก็เล่นตัวเราแล้วเราเล่นผมขำเฉย
จะเล่นได้ยังวะ
ถ่ายเลยถ่ายเลย นายดูเราดูตัวเรานะสามเพชรนะ นายป่าตัวตายอะไรคิดดูตัวเรา
จงปกป้องวัตถุเป้าหมายจากการแทรกซึมของศัตรู
คิดดูตัวเรา
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
หลังหลังหลัง
โถไอ้เย็ดเป็ด
ทีมของคุณพ่ายแพ้
เดี๋ยวมืดมาผมบอกนะ เดี๋ยวผมสไลด์สองมืดให้ อันเดียวพอแล้ว มือสองมือสอง
รับหน่อย
มืดมืดเข้าแล้วมืดเข้าระวังผมกลับละ แดงแดง มืดมืดระวัง
โหกรรมไอ้สัตว์เอ้ย
มัน
ทีมของคุณพ่ายแพ้
ยิงโคตรหนักเลยแดง มืดมืดมืด
มืดมืดมืด กูหลับเลย
ถูกศัตรูบุกยึดวัตถุเป้าหมายคุณพ่ายแพ้ ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
สวยสวย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
มืดมืดมืดหนึ่งตัว มันจะเข้าแล้วมันจะเข้ามันจะเข้าโดดมัน
เข้าหลังเข้า ห้องห้องห้อง โหกำออฟ
ทีมของคุณพ่ายแพ้
ทำมันมามา
ระเบิดไปแล้ว
ออฟบอกดิออฟ
เอากำ มาร์คซากโคตรอ่ะ
กดแล้วเปล่าวะตัวนี้
แถวไม้แล้วมั้งแถวไม้แหละ เออโอเค
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เฮ้ยตาท้ายแล้วนะตาท้ายแล้วเอาดีๆเอาดีๆ
ระเบิดไปแล้ว
ไอ้เหี้ยมันเล่นทีมเงินไอ้สัตว์ไม่ได้เล่นทีมแดง
เอาเลยไปเกิดมันเลยไปเกิดมันเลยไปเกิดมันไปเกิดมันไม่ต้องมาหรอกห้องนะ ไปเกิดมันดิ อะไรมาละไอ้นั่นมันมาที่ไหนล่ะ
วิววิว
ครับขยับเอาไว้ดิออกมาอีกบวกเลยบวกเลยมาแล้วบวกเลยเอาบวกบวกบวกเลย
เอาไอ้เหี้ยตกใจไอ้สัตว์
เอา
โอ้โห
เอา
กำโอ้
ทีมของคุณพ่ายแพ้
กูสะดุ้งเลย
เออว่าแบบแม่ง
เอาลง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 เลย
แม่งเหมือนรู้เลยสัตว์
เออมันรู้นะดูดิ กูยืนอยู่เฉยๆ เปลี่ยนด่านเปลี่ยนด่าน อะไรจบอะไรวะจบ